สวัสดีค่ะเพื่อนๆภาคกลางคืนนะคะวันนี้ ตอนนี้เวลาเยอรมันก็ 01:20 น.แล้วค่ะดาเพิ่งถึงบ้านค่ะ เพราะว่ามัวแต่นั่งดู TikTok อยู่ที่ร้านคนเดียวเพื่อนๆรู้ใช่ไหมพอเดาออกใช่ไหมแล้วทำไมดาถึงนอนดึกเพราะว่าดาอืดของดาอยู่งั้นนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้านะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศดีคนเขาไปปิ้งไปย่างข้างนอกอะค่ะเราก็เลยไม่ค่อยมีลูกค้า ดาก็เลยนั่งเอเรื่อยเฉยแฉะอยู่ร้านตอนนี้ก็ ก่อนที่จะไปทำอะไรดาก็จะมาชวนเพื่อนๆมาดูผลิตภัณฑ์ที่ดาใช้นะคะอันนี้คือชุดรีดไขมัน Block Burn Build นะคะตัวนี้เป็นเซนเชฟนะคะที่ดาใช้อยู่ตอนนี้ใช้ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย การใช้ของดา ในกระปุกนี้จะมีประมาณ รู้สึกว่าจะ120 เม็ดใช่เพื่อนๆ120 เม็ดอันเนี้ย ดากำลังใช้อยู่นะคะดากำลังทดลองอยู่ค่ะ วิธีใช้ของดาก็ไม่เหมือนใครหรอกค่ะดาจะใส่กระบอกเขย่าค่ะเพื่อนๆเนี่ยแล้วดาก็จะเอาแคปซูลอันเนี้ย เพื่อนๆแกะออกนะคะแกะออกแล้วดาก็จะใส่เป็นผง ใส่ลงในนี้ แล้วดาก็จะเขย่า เพื่อให้มัน สู่เซลล์ได้ทันทีนะคะเพื่อนๆ ดาชอบเป็นอะไรที่ว่า ให้มันแตกไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปรอให้เขาให้ร่างกายไปยุ่ยไปย่อยอะไรล่ะ แคปซูลดาจะเขย่าเลยเพื่อนๆเพื่อให้ผลิต อะไรล่ะ ให้ความสามารถของเขานี่แรงมากการเขย่าเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนดาเคยพูดนะคะเพื่อนๆให้โมเลกุลเล็กมากแล้วร่างกายจะดูดซึมได้ทันที อย่างตอนนี้ท้องกินข้าวมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วมันย่อยไปแล้วตอนนี้ดาก็จะดื่มผลิตภัณฑ์รีดไขมันนะคะเพื่อนๆ ดื่มไม่ยากค่ะดื่มง่าย ออกฝาดๆนิดนึงเป็นสมุนไพรนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุดลดน้ำหนักของ เซนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์คิดค้น ใช้เวลาคิดค้นเป็นเวลา ร่วม 20 ปีนะคะจน ผลิตเขาเรียกอะไรตกผลึกออกมาเป็นชุดอะไรล่ะไม่มีภัยไม่มีโทษกับร่างกายนะคะไม่มีโยโย่ด้วยมันเป็นอะไรที่ว่า ทำให้เราไม่หิวอ่ะเพื่อนๆนะไม่อยากเนี่ย ซึ่งดาทดลองอยู่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะเหมือนไม่อยากแบบ กินก็แบบอิ่มก็อิ่มปกติค่ะไม่ใช่ว่าแบบอะไรละโหยแบบไม่ใช่อ่ะมันเป็นอะไรที่ว่า มันก็ดีอะค่ะเพื่อนๆ กำลังทดลองอยู่นะคะเพื่อนๆใครจะมาร่วมมาจอยก็ทักดามาได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ดาจะพาเพื่อนๆเข้าสวนรอบกลางคืนนะคะจะพาไปแอบดูอาหมวยเล็กอาหมวยใหญ่อาเฮีย <laughs> ดาจะพาเพื่อนๆไปดูอาหมวยเล็กอาหมวยใหญ่อาเฮียไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา <laughs> ขอเข้าสวนเพื่อนๆไปเข้าสวนไปดูแอบดูคนกัน นี่ค่ะเพื่อนๆดาจะพาเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศกลางคืนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปกระดาค่ะไปดูไปส่องไอ้เจ้าสองหมวยไฟอัตโนมัติเปิดขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวดาจะพาเพื่อนๆไปนะคะ อันนี้ไฟอัตโนมัติบางทีดาก็จะ หน้าร้อนเพื่อนๆดาจะใช้โต๊ะตรงเนี้ยนั่งบางทีทำการบ้านเกี่ยวงานบริษัทหรือว่าก็ ทำปอเปี๊ยะห่อปอเปี๊ยะแล้วก็ฟังดูหนังดูอะไรของดาไปแต่ตอนนี้หลังจากเริ่มมาเป็น YouTube แล้วเรื่องหนังลืมได้เลยค่ะทุกคนต้องดูเราไม่ใช่เราไปดูหนัง <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะบรรยากาศกลางคืนดาก็มีตะเกียงโป๊ะเพื่อนๆตะเกียงโป๊ะเล็กๆนำทางไปด้วยนะคะเพื่อนๆมืดหน่อยนะคะอันนี้คือบรรยากาศที่สวนอันนี้สวนผักกลางคืนนะคะเพื่อนๆมาแล้วนี่คือก็มีไฟนะคะเพื่อนๆไฟปกติดาจะมีไฟหลอดยาวแต่ว่าอาเฮียแกไม่ได้ <laughs> ต่อให้ดาก็เลยใช้ไฟเล็กๆไปก่อน ก็ดาช่วงนี้ไม่มีพนักงานไม่มีผู้ช่วยค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องปล่อยสวนเขาอยู่คนเดียวตามลำพังปกติดาก็จะมาสวนตลอดนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ต้องปล่อยมือค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้อง เอาร้านต้องทำเองค่ะเพื่อนๆเนี่ยดาจะพาเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะนั่นบ้านอาหมวยเล็กอาหมวยใหญ่ <laughs> พาเพื่อนมากลางคืนละรอบนี้นะขอเปิดประตูก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยหมาเนี่ยก็จะมีหมานั่งเฝ้านะคะเพื่อนๆหมาตัวนี้ที่ดาไปเก็บจาก ที่เขาทิ้งนะคะเพื่อนๆเป็นหมาพลาสติกนะคะ เนี่ยดาก็จะเข้าไปค่ะจะไปดูสองสาวซิว่าเขานอนกันยังไงเนี่ย อยู่กันไปแบบอะไรล่ะ เนาะ ดาก็ไปทำงานไม่มีเวลาให้เขานี่ค่ะเพื่อนๆดอกทานตะวันเขาก็ นะไม่รู้อาหารเขากินอะไรหรือเปล่าวันเนี้ย เอ้ย ก็สมแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเลี้ยงเต่าเพราะว่าดาก็ไม่ค่อยมีเวลา อ๋อเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะน่ะ อ๋อนั่นเห็นดาต้องเป็นอาหมวยใหญ่แน่นอนค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ๋อ อันนี้เขานอนเป็นคืนที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวดาสงสัยจะต้องเอาใบไม้แห้งๆมาปิด มาทำให้ปิดให้เขาสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพื่อเขาจะได้รู้สึกอบอุ่นนะคะ นี่ค่ะสวนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาจะให้อาเฮียเอาไฟเล็กๆ ไฟที่ชาร์จด้วยจากแสงอาทิตย์ค่ะ มาติดให้เขานะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ดาพามาดูกลางคืนเนาะ มันก็ถือตะเกียงโป๊ะเล็กๆกับเพื่อนๆเนี่ยอันเนี้ยตะเกียงของดา ดาก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกลางคืนนะคะที่สวน ดาก็ไม่เคยถ่ายทำเวลากลางคืนก็ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็ไม่เลวนะดาว่าเนาะ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งไป เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เก้าอี้นั่งของดาเนาะ อันนี้ก็ทางเข้าบ้าน จะมีใครนอนอยู่ข้างในหรือเปล่า ไหนขอดูสิ ขอจอบดูอาหมวยอีกอาหมวยหนึ่งอยู่ป่ะ อ๋อ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนั้นคือกระโจมที่ดาทำให้เขาเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆ เปิดก่อน โอ้มืดนะคะ เดี๋ยวดาเอาอ๋อเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ๋อ นั่นค่ะคือกระโจมที่ดาทำให้เขา เก๋ไก๋น่ารัก เพราะรู้สึกว่าเขาจะชอบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ดาก็เลยมาทำให้เขา ก็เอากาบคือเปลือกไม้ที่ ทำเป็นรั้วค่ะ แล้วมันผุแล้ว ยังไม่ได้ทิ้ง ดาก็เลยเอามาเป็นกระโจมค่ะเพื่อนๆ กระโจมให้เขา ที่จริงดาให้เขานอนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เนาะ วันนี้ก็ ยังไงล่ะ เขาก็มานอนได้นะคะเพื่อนๆ มานอนเอง ใช้ได้ ดาก็จะปิดไว้นะคะเพื่อนๆ ปิดไว้ นี่ค่ะ นี่ค่ะบ้านกลางคืน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันเนี้ยตะเกียงที่ดาถือมาเมื่อกี้นะคะ นี่คือตะเกียง ก็ได้บรรยากาศอันเนี้ยค่ะ อันนู้นทางนู้นก็ซ้ายมือก็ อาหมวยเล็กหรืออาหมวยใหญ่ดาไม่รู้กลางคืนมองไม่เห็นเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบ้านนี่ก็นอนไป อันนี้ก็เป็นสวนหย่อม เอาลองวางตรงนี้สิ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ สงสัยอยากให้เอาเฮียไฟมาติดตรงนี้จะดีไหมเนี่ย ไฟที่ว่าชาร์จจากแสงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ให้เขามาติดตรงนี้ท่าทางจะสวย สักดวงสองดวง เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าจะสวย อ๋อ เนี่ยค่ะ ต้นผงละผลหมากรากไม้ก็ไม่มีปัญญาจะเก็บไปกินเลยเพื่อนๆดูสิคะ อะไร มันชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาจะเก็บไปที่ร้านดีกว่าเพื่อนๆเอาไปปั่นก็ได้ถ้าไม่มีเวลากิน แล้วดาก็จะ ให้ดูอีก เนาะ อ๋ออันนั้น <laughs> มองไกลๆสวยดีนะเพื่อนๆมุมผักของดา นะมุมสวนผักของดานู่นค่ะจะให้ดูนะคะจากมุมนี้ ระหว่างนี้ก็ มันก็เป็นมีตะข่ายนะคะเพื่อนๆ ที่ดาถ่ายให้ดูมันมีตะข่าย กันพวกนกพวกอะไรพวกแมวมา อะไรล่ะมาจิกมากัด สองสาวนี้ดาก็ต้องทำตะข่ายก่อนจนกว่าเขาจะโตสงสัยตะข่ายต้องกันจนกว่าเขาจะอายุ10 ขวบ10 ปีค่ะเพื่อนๆ ถึงจะปล่อยได้ เพราะว่า เราไม่ได้อยู่บ้านเนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ดาก็จะออกไปแล้วนะคะคิดถึงเมืองไทยจังเลยค่ะ หวังว่าปีหน้าคงจะได้ไปนะคะเมืองไทย หวังว่าเขาคงจะเปิดทางเพราะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าคนที่ถ้าได้ขึ้นเครื่องบินอยู่ในประเทศต้องใส่หน้ากากบนเครื่องด้วยมันก็คงไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้ดาก็จะต้องปิดเหมือนเดิมนะคะหมาดาจะปิดก็ดาก็จะทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาตะข่ายเนี่ย ไปแล้วก็เอา อิฐมอนเขาเรียกอิฐมอนเนาะเพื่อนๆเนาะ อิฐมอน มาขั้นสองอันแล้วก็ขั้นอันในอีกอันหนึ่งแล้วก็เอา หมามาเฝ้าหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ดาจะทำแบบนี้เพื่อให้ไม่ให้เขาสองหมวยทางนี้ออกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้คือ วิธีดักของดานะคะ แล้วดาก็จะกลับเข้าบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศกลางคืนไม่เลวเลยนะคะเพื่อนๆเนาะดาว่าไม่เลวมองไกลๆคิดว่าดวงอาทิตย์ตก <laughs> มันก็ใช้ได้นะเพื่อนๆเนาะ ไฟกลางคืนมันก็สวยดี อากาศเยอรมันกลางคืนตอนนี้เย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนกับเมืองไทยยังไงงั้นเลย ตอนนี้ดาก็มีต้นปาล์มเล็กๆก็เขาไม่ได้ชาร์จแสงอาทิตย์เต็มที่มันก็ไม่แจ้งเท่าไหร่นะเพื่อนเนาะเห็นไหม เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่กันสองคนค่ะ อยู่กันสองคน ก็เนี่ยถ้าอากาศดีๆเราก็จะมานั่งกันเลิกงานเราก็จะมานั่งแล้วเราก็จะมาปิ้งมาย่างกันนะคะเพื่อนๆอยู่มุมเนี้ย เพื่อนๆก็เคยเห็นเนาะดาให้ดูบ่อยๆกลางวันเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศกลางคืนนะคะ แล้วเราก็จะมี เตาปิ้งย่างของเรานะคะเพื่อนๆ ตรงนั้น นี่ค่ะบรรยากาศ ดาให้ดูกลางคืนหมดเลย <laughs> แล้วก็จะมีอีกดอกไม้เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้กลางคืนนะนี่สวยจังเลย เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเขาออกดอกแล้ว แต่ยังไม่บานนะคะกำลังตุ่มๆกำลังเริ่มจะบาน ตั้งงานมากเลยสวยมากเลยค่ะเนี่ยเราชอบมาก 3-4 หนาวแล้วไม่ตายนะคะ รู้สึกจะมาจากแถบแอฟริกาดาไม่แน่ใจค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะเพื่อนๆบรรยากาศที่เยอรมนีในเวลากลางค่ำกลางคืน มันไม่ใช่กลางคืนแล้วเวลาดึกแล้วตี 1จะตี 2แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดาก็พูดของดาไป ดึกแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่า <sighs> อย่างว่าละเพื่อนๆชีวิตร้านอาหารเนาะมันก็เป็นเจ้าของกิจการมันต้องรับผิดชอบทุกอย่างเนาะ เลิกงานเสร็จแล้วก็ต้องมีเวลาพักผ่อนใช่ไหมครับเพื่อนๆพักผ่อนของดาก็บางทีก็ดาก็ดู TikTok บ้างตอบคอมเมนต์เพื่อนบ้างอย่างเงี้ยเข้าสวนบ้างแล้วตอนนี้มีสมาชิกใหม่ในครอบครัวดาก็ต้องไปเยี่ยมเขาด้วยตะเกียงดวงนี้ <laughs> ต้องขอขอบคุณอาเฮียที่ซื้อให้ดานะคะเพื่อนๆก็เลยได้ไปส่องสองสาวนั้นคงจะต้องส่องทุกคืนค่ะดูว่าเขาเข้านอนหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ดาก็ ดื่มผลิตภัณฑ์เชฟไปค่ะเพื่อรีดไขมันค่ะเพื่อนๆถ้าใครอยากสนใจจะมารีดกระดาหรือจะมาพิสูจน์กระดาทักดามาได้นะคะเพื่อนๆมาสนุกไปด้วยกันค่ะดึกแล้วแต่ยังอยากจะ active อยู่อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะไปซิทอัพก่อนนอนนะคะเพื่อนๆแล้วก็มันจะต้องมีผลตามมาค่ะเพื่อนๆว่าดาจะทำได้ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆยังไงก็วันนี้ดาขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้ดาสาวปากช่องในเยอรมนีบ้างนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ